สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่ เก้าสิบแปด ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่ เก้าสิบแปด กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง รายการที่สาม วันนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นพระฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลี่ยมให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับคุณท่านได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุวัดบางขุนพรหมจังหวัดกรุงเทพนะคะท่าน ในรายการที่สามสองห้าประเภทเนื้อผงได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ของท่าน ท่านใดนะคะ ตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้ไม่พลาดค่ะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดค่ะคุณท่านวันนี้นะคะ ท่านดูนะคะ เนื้องามๆค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมวลสารดั้งเดิมนะคะ ท่านพระสมเด็จรายการนี้ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกรอบกันได้นะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบนะคะ วันนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันให้ค่ะท่านหมายเลขหนึ่งวันนี้ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่ค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ ท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันชัดๆนะคะ องค์นี้นะคะ ได้รับรางวัลของท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ องค์นี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน ท่านดูนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านนี่ค่ะ อกท่านเต็มเศียรท่านแหลมนะคะ เนื้องามเนื้อเก่าเลยนะคะ ท่านฐานท่านเต็มนะคะ ไม่พลาดนะคะท่านพระสมเด็จมีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นค่ะ งานสายประกวดมีเป็นร้อยเป็นพันรายการเลยนะคะท่านรายการนี้ได้รับรางวัลติดโบแดงมานะคะท่านไม่พลาดนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะท่านท่านดูด้านหลังนะคะ เนื้องามมากค่ะไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านเก็บได้เก็บนะคะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ท่านใดศรัทธาพระสมเด็จรายการนี้ปล่อยแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันกันนะคะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศนะคะด้านหลังจะเป็นกรอบรูปนะคะท่าน ขออนุญาตถัดไปเลยนะคะมากันต่อที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะคะท่านปีสองห้าสองสี่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ประเภทนะคะเป็นพระเนื้อว่านได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะองค์นี้ก็งามไม่แพ้กันนะคะท่านท่านใดศรัทธาหลวงพ่อทวดนะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะเนื้องามมากๆค่ะเป็นพระเนื้อว่านนะคะ ได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะวันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้ค่ะหลวงพ่อทวดรายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะปิดให้ทันกันค่ะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านค่ะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะท่านดูนะคะมวลสารนะคะหน้าท่านเต็มนะคะท่านหน้าท่านชัดนะคะตรงจมูกตรงตานะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะเนื้อผงเก่าเดิมเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะใต้ฐานนะคะ องค์งามค่ะท่านสามารถนำไปเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นองค์เปลือยนะคะเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีมากๆค่ะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลติดโบแดงมานะคะท่านได้รับองค์พระไม่พอท่านได้ใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้นะท่านหนูจะส่งให้ฟรีพร้อมเลี่ยมใส่กรอบนะคะหนึ่งรายการเท่านั้นค่ะท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะหมายเลขสองพ่อทวดรายการนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน ขออนุญาตวางสักครู่นะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้ของท่านเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมค่ะประเภทเป็นเนื้อทองแดงได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านท่านดูเนื้อนะคะ หูตาท่านชัดนะคะหน้าเหรียญท่านคมมากๆของท่านลายเส้นลึกลายเส้นคมนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดเนื้อทองแดงมาพร้อมหูห่วงเลยนะคะท่าน นี่ค่ะใน ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะพร้อมใบประกาศของท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะรายการที่สามวันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะท่านหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้นะคะหนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะท่าน เก็บได้เก็บนะคะท่านจะหาองค์แบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือท่านค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะมาพร้อมหูห่วงเดิมๆค่ะท่านเหรียญงามมากๆนะคะดูมุมไหนก็สวยมากๆค่ะท่านนี่ค่ะ ดวงตานะคะจมูกนะคะ รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มหน้าเหรียญท่านชัดเลยนะคะ สวยมากๆค่ะรายการนี้นะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมค่ะด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะท่านสนใจรายการไหนรีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะท่านรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้เลยนะคะไม่พลาดนะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือว่าทักไลน์มาก่อนคนแรกหนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ หมายเลขสามวันนี้พ่อเงินนะคะแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่นะคะ หมายเลขสี่วันนี้ค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมนะท่านขออนุญาตนะคะให้คุณท่านได้อ่านกันนะคะเป็นพระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเสด็จพระราชดำเนินทรงเททองทรงกดพิมพ์พระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ เป็นชุดกรรมการนะคะท่านปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันได้ง่ายๆนะคะท่านวันนี้นะคะพิเศษมากๆค่ะท่านท่านจะได้รับทั้งหมดสี่องค์ด้วยกันนะคะแต่ละองค์ค่ะเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะมีเพียงแค่หนึ่งชุดหนึ่งรายการเท่านั้นนะคะท่านให้ทันกันนะคะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นค่ะหากันยากมากๆเลยนะคะหลายท่านนะคะ เก็บกันแล้วนะคะหรือบางท่านยังไม่มีเก็บนะคะท่าน นี่ค่ะหากันยากค่ะชุดนี้ท่านจะได้รับทั้งหมดสี่องค์พร้อมกล่องเลยนะคะท่านดูค่ะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ ทรงเททองทรงกดพิมพ์พระฉลองยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ เลี่ยมให้กับท่านเลยค่ะท่านจะได้รับทั้งหมดสี่องค์สี่เนื้อเลยนะคะชุดนี้นะคะท่านขอปล่อยแบ่งปันนะคะให้ทันกันนะคะท่านหนึ่งชุดเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นได้รับทั้งสี่องค์เลยนะคะท่าน เดี๋ยวเรามารับชมทีละองค์ไปพร้อมๆกันนะคะท่านไม่พลาดนะคะ หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ องค์นี้งามมากๆเลยนะคะท่าน ลายเส้นคมมากๆเลยนะคะ องค์งามค่ะพร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะท่านด้านหลังตัวหนังสือย่านอักขระท่านเต็มนะคะ เนี่ยค่ะท่านเก็บดูแลรักษาได้ยาวๆได้นานๆเลยนะคะท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านไม่ต้องกลัวว่าหน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ องค์งามมากๆค่ะท่าน จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านนะคะสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะท่าน ด้านหลังนะคะมียันอักขระเต็มทุกองค์ค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะท่านหน้าท่านเต็มนะคะ องค์งามมากๆค่ะไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันได้ง่ายๆนะคะท่าน ท่านใดได้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะวันนี้ช่องปัญญาแบ่งปันให้ค่ะชุดนี้นะคะหมายเลขสี่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้านะคะ หมายเลขห้าวันนี้ค่ะท่านอนุญาตนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองค่ะเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะท่านดูนะคะใต้ฐานค่ะมีฝังตะกรุดนะคะดอกเต็มหนึ่งดอกค่ะท่านเนื้องามมากๆเลยนะคะที่สำคัญองค์นี้เลี่ยมกรอบหน้าค่ะ ท่านดูนะคะเนื้อผงใบลานนิ้วมือสิบนิ้วท่านชัดนะคะมีเส้นผงเกศาค่ะ เนื้อแช่น้ำมนต์เนื้องามมากๆค่ะท่านท่านใดสายหลวงปู่โตไม่พลาดองค์นี้ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน เก็บได้เก็บนะคะหลวงปู่โต๊ะรายการนี้พร้อมเลี่ยมกรอบหน้าค่ะเป็นกรอบที่แข็งแรงนะคะไม่พอนะคะองค์นี้นะคะหนูได้แบ่งปันมาพร้อมสร้อยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาพร้อมสร้อยเลยนะคะท่านหนูไม่ถอดสร้อยนะคะท่านใดบูชาได้ไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีมากๆค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมสร้อยนาคเลยนะคะ รายการนี้นะคะหมายเลขห้าท่านใดศรัทธาค่ะได้รับทั้งหมดเลยนะคะพร้อมสร้อยค่ะท่านปล่อยแบ่งปันนะคะที่แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านสร้อยเส้นยาวนะคะท่านสามารถสวมได้เลยนะคะ นี่ค่ะองค์งามมากๆค่ะท่านเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะมาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังองค์นี้นะคะเป็นหลังยันดวงนะคะท่าน ดวงเต็มเลยนะคะ เนื้อปิ้นคราบปิ้นองค์สภาพสวยสมบูรณ์หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่าน องค์งามมากๆค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะคะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีค่ะวันนี้นะคะได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะท่านให้ทันกันนะคะ เหรียญพระเจ้าตากค่ะเนื้อทองแดงนะคะท่านดูหน้าเหรียญท่านเต็มมากๆค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ องค์สวยมากๆเลยนะท่านองค์นี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ สมเด็จนะคะท่านตากสินมหาราชนะคะณค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีค่ะเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะท่านใดนะคะอยากเช่าบูชาอยากเก็บศึกษานะคะองค์นี้ค่ะปล่อยแบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะรายการนี้เนื้อทองแดงค่ะมาดูหน้าเหรียญกันนะคะท่านงามมากๆเลยนะคะท่านดูนะคะจมูกค่ะ จมูกท่านโด่งดวงตานะคะลายเส้นของท่าน เส้นคมเส้นลึกเลยนะคะดูง่ายๆของท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะท่านใดศรัทธานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ อำเภอตราคีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะของหลวงปู่ศรีค่ะรายการนี้เนื้อทองแดงนะคะได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมหูห่วงเลยนะคะปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านหนึ่งเหรียญงามๆนะคะท่านไม่พลาดนะคะท่านใดศรัทธาพร้อมรับวันนี้แบ่งปันให้เลยค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้เป็นพระซุ้มกอนะคะท่านองค์นี้นะคะ พระซุ้มกอค่ะองค์งามนะคะท่าน นี่ค่ะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ มวลสารดั้งดั้งเดิมนะคะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านองค์นี้นะคะพระซุ้มกอรายการนี้นะคะอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะท่านใดศรัทธานะคะท่านเนื้องามมากๆค่ะตาท่านใดไวนะคะย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะปล่อยแบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะเป็นพระนางพญานะคะท่าน จังหวัดพิษณุโลกนะคะรายการนี้เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมค่ะ เป็นพระกุอยู่ในชุดเบญจภาคีเช่นกันนะคะท่านพระนางพญานะคะเนื้อองค์งามค่ะ หลายท่านเก็บกันนะคะหลายท่านตามหากันอยู่นะคะองค์นี้ไม่พลาดค่ะท่าน เป็นพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะหกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านดูนะคะเนื้อดินไม่แตกค่ะ เนื้องามากๆเลยนะคะได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบนะคะหมายเลขสิบรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นแหวนของหลวงพ่อเดิมค่ะ ตัวแหวนเป็นทองเหลืองนะคะท่าน ท่านจะได้รับ แหวนนะคะพร้อมกล่องเลยค่ะท่านดูนะคะ งดงามมากๆค่ะท่านตรงด้านข้างแหวนนะคะก็จะมีโคจสีนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะท่านโคจสีนะคะแล้วตรงหัวแหวนของท่านเป็นลงยาลายธงชาตินะคะท่าน เป็นลงยานะคะสามสีนะคะแล้วก็ตรงหัวแหวนนะคะท่านเปิดได้นะคะอนุญาตเปิดให้ชมค่ะด้านในนะคะท่านจะเป็นโคจสีนะคะเป็นเขี้ยวเป็นงานะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครปฐมค่ะ หัวแหวนเปิดได้นะคะรายการนี้แหวนนะคะท่านใดศรัทธานะคะรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านให้ทันกันนะคะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะท่านขออนุญาตนะคะท่านสามารถสวมใส่กันได้เลยค่ะ ตรงหัวแหวนเปิดได้นะคะท่านเป็นงาเป็นโคจสีนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะ งาตาแดงนะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะปิดได้นะคะตรงหัวแหวน มาดูด้านในกันค่ะ กล่องอาจจะเบลอต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะนี่ค่ะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะท่าน ด้านในนะคะก็จะมีตัวหนังสืออักขระนะคะ เล่นแร่แปรธาตุนะคะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะจะมีปีพศบอกด้วยค่ะวงนี้ท่านใดสนใจนะคะพร้อมกล่องเลยนะคะท่านหากันยากนะคะเก็บได้เก็บเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกพระครูยานวิลาสหรือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะท่าน ได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่านดูนะคะ สภาพกล่องนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะองค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามค่ะ อายุท่านแปดสิบสองปีนะคะท่านพร้อมหมุงห่วงเลยนะคะ เหรียญเนื้อเปียกทองนะคะพระครูยานวิลาสตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะพ่อแดงรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเอาท่านให้ทันกันนะคะวันนี้นะคะ ไม่พลาดนะคะองค์งามแบบนี้ค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองนะคะ หมายเลขสิบสองรายการนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เป็นเหรียญปีสองสี่แปดสองค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะท่านใดศรัทธาวันนี้ให้ทันกันนะคะเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะท่าน ปีบอกชัดนะคะเหรียญเก่าเหรียญสึกตามสภาพเลยนะคะท่านดูนะคะหาองค์แบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะปล่อยแบ่งปันนะคะพ่อเดิมรายการนี้นะคะ ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้ให้ทันกันนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้านหลังยันอักขระท่านเต็มค่ะเหรียญงามเหรียญสวยพร้อมหูห่วงเลยนะท่านเก็บได้เก็บนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะท่านเป็นสิ่งสามขวัญนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครปฐมนะคะ สิ่งงาแกะสิ่งสามขวัญนะคะท่าน นี่ค่ะห่างพัดนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะปากอ้านะคะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะท่านใดสายเครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมองค์นี้มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่าน เลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะได้รับสิ่งสามขวัญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบค่ะท่านดูกรอบนะคะ ลายไทยงดงามค่ะท่าน หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะวันนี้ค่ะ ท่านใดสายวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะท่านเป็นสิ่งสามขวัญหลวงพ่อเดิมค่ะขอปล่อยแบ่งปันนะคะรายการนี้นะคะ สิ่งสามขวัญที่ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านให้ทันกันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะท่านเป็นชุดชานหมากนะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะท่านรายการนี้ท่านจะได้รับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะแล้วก็เป็นมีดหมอนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะรูปหล่อท่านนะคะงดงามมากๆค่ะท่านเนื้ออันปากกานะคะหลวงพ่อเดิมท่านเด่นเรื่องมีดปากกาหมอขึ้นชื่ออยู่แล้วนะท่านวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านดูค่ะ รงรอยจานยันอักขระตรงปอกมีดงามๆเลยนะคะรอยจานเห็นท่านชัดนะคะ นี่ค่ะใบมีดงามๆเลยนะคะท่าน ด้านในมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะให้ดูกันค่ะเลี่ยมหนาๆเลยนะคะด้านหลังเป็นชานหมากแห้งนะคะ ชุดมีดหลวงพ่อเดิมรายการนี้นะคะท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่านดูนะคะ ได้เป็นมีดหมอปากกาหมอเล่มเล็กนะคะแล้วก็รูปหล่อเนื้ออัลปาก้าของหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะท่าน เด่นเรื่องมีดหมออยู่แล้วนะคะท่านเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้านะคะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบนาคเช่นกันค่ะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมกรอบนาคพร้อมสร้อยเลยนะคะหนูไม่ถอดสร้อยนะท่านขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาทั้งหมดเลยนะคะพระสมเด็จรายการนี้แบ่งปันนะคะท่านที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่าขออภัยด้วยนะท่านแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ เปิดราคาเท่ากับปิดตาปุโตะเลยนะคะท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆวันนี้ให้ทันนะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือว่าทักข้อความมาก่อนค่ะองค์ยาวเส้นยาวเลยนะท่านสามารถสวมขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์งามมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะพระสมเด็จค่ะท่านใดตามหานะคะพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาองค์นี้ไม่พลาดค่ะท่าน ได้รับพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมสร้อยเลยนะคะเป็นกรอบหน้าค่ะ ท่านดูมวลสารนะคะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนี้องค์งามมากๆค่ะฐานท่านเต็มไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มวลสารดั้งเดิมค่ะตรงเศียรตรงอกเต็มนะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเลี่ยมตลับนะคะท่าน ปิดเนื้อองค์พระไว้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านให้ทันกันนะคะท่านใดได้องค์นี้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะไม่อยากให้ท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกนะคะ หมายเลขสิบหกรายการนี้ค่ะท่านเป็นเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญฉลองอายุครบแปดรอบนะคะเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมเลยค่ะท่าน อยู่ในเลี่ยมกรอบนะคะเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมท่านใดศรัทธาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน วันนี้นะคะองค์งามมากๆค่ะท่านได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวานองค์ลงรักปิดทองนะคะด้านหลังเป็นหลังแบบค่ะ ท่านดูนะคะคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะ เนื้องามเนื้อสวยค่ะท่าน ไม่พลาดนะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะ ท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆค่ะท่านไม่ต้องกลัวว่าองค์พระจะเสียหายนะคะ เลี่ยม ใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะพ่อแก้วรายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนื้อดินยอดนิยมค่ะท่านองค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์หนุมานหาวนะคะท่าน เนี่ยค่ะเป็นพิมพ์หนุมานหาวนะคะ เนื้อดินค่ะยอดนิยมค่ะท่าน องค์งามนะคะ หลวงพ่อปานค่ะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ เป็นกรอบลายไทยกรอบเงินเก่าแข็งแรงนะคะท่าน ด้านหลังค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นท่านไม่พลาดนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนทุกรายการค่ะท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ส่งให้ตรงครบทุกบ้านไม่มีปัญหาค่ะ องค์นี้นะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเก้านะคะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะท่านองค์นี้นะคะ เป็นพระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะคะ เป็นพระกุดั้งเดิมยอดนิยมนะคะ องค์นี้ท่านดูนะคะ ตรงหน้าอกตรงนี้นะคะ ฝังหมุดทองไว้หนึ่ง หนึ่งจุดนะคะท่านหนึ่งรายการนะคะ เนื้อดินงามค่ะ เป็นพระรอดนะคะ ท่านใดศรัทธาแบ่งปันนะคะ องค์นี้ค่ะ หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทท่านดูนะคะ ตรงหน้าอกตรงนี้นะคะ ฝังหมุดทองหนึ่งหมุดนะคะท่าน เป็นเนื้อดินยอดนิยมเลยนะคะ องค์งามค่ะ องค์เก่านะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยองค์นี้นะคะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการนี้ฝังหมุดทองสามหมุดนะคะท่าน นี่ค่ะ องค์เก่ามากๆเลยนะคะ เป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะท่านมีหมุดฝังหมุดสามดอกนะคะ ปิดตาปู่เอี่ยมรายการนี้แบ่งปันค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านให้ทันกันนะคะ ไม่พลาดนะคะ องค์งามแบบนี้นะคะท่านนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ คราบทององค์ลงรักปิดทองค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันไม่พลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะท่านหนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ แอด ไอ ดี เข้ามาได้ตามนี้หรือว่าแอดทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะท่านจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ